สวัสดีครับ ผมแจ็ค Money Better วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี CPALL SCB KTB PTT IVL PTTEP KBANK BBL AOT BTS ITD โอ้ตัวนี้ต้องต้องเน้นเลยนะ ขึ้นมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ COCOCO JTS เอส วัน แล้วก็ True ตามลำดับนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนะ อ่ะสำหรับเซตนะครับ วันนี้ก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway down อยู่ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสาม นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสาม ก็ยังอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังนะ ต้องเฝ้าระวังนะครับ อย่าให้หลุด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะ โอเค คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันนะครับ อ่า ตัวแรก ตัวแรก CPALL นะครับ อื้อหือ ขึ้นมาร้อนแรงมากนะครับ แนวต้านถัดไปนะสำหรับเจ้าตัว CPALL ก็คือบริเวณ หกสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า นะ หกสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ใครที่มีหุ้นตัวนี้ก็ถือต่อไปนะ ตัวถัดมานะครับ SCB เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ตัวนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์สำหรับใครที่มีแล้วนะ ใครที่มีแล้วก็วาง stop loss ไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า หนึ่งร้อยแปด นะ หนึ่งร้อยแปด นะครับ โอเค ตัวถัดมานะสำหรับตัวถัดมาก็คือตัว เค ที บี เค ที บี เป็นแนวโน้มขาลงนะ ตอนนี้แท่งเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ แนวรับอยู่ที่ สิบห้าบาทหกสิบ แนวต้านอยู่ที่ สิบหกบาทสามสิบ นะ ตัวนี้ไม่ควรถือแล้วนะ อืม มันเป็นสีแดงละ ตัวถัดมา พี ที ที นะครับ พี ที ที อ่ะ พี ที ที เริ่มจะไม่ไหวนะ พี ที ที เริ่มจะไม่ไหวนะครับ อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะ แล้วก็ไม่สามารถทะลุไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีหุ้นก็ขายทำกำไรออกก่อนเนาะ แล้วก็มารอแถวแถวสามสิบสี่บาท IVL หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่าหลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่า ก็แบบนี้แหละครับแนวโน้มขาลงนะแนวโน้มขาลงคือ เผลอไม่ได้นะครับวันนี้ลงมาแรง ลบ หกจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแนวรับถัดไปยี่สิบบาท ยี่สิบสตางค์ ตัวถัดมาครับ PTTEP นะ PTTEP เป็นแนวโน้มไซด์เวย์นะครับ ตัวนี้นะถ้าหลุด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์เลิกคุยนะ หลุดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์เลิกคุยนะครับ แนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวถัดมา KBank นะ KBank พยายามขึ้นไปทดสอบบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยผ่านไม่ได้นะครับแล้วก็ย่อกลับลงมาแบบนี้นะครับ ระวังหน่อยนะสำหรับเจ้าตัว KBank นะครับ อ่าระวังหน่อยนะ เพราะว่าเขาก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะ เขาก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับแนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าแนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกละเพราะว่ายี่สิบห้า ยี่สิบหกใช่ไหม เราต้องเลื่อนขึ้นมาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับเพราะว่าเขาพยายามขึ้นไปทดสอบแต่ว่าไม่ผ่าน ตัวถัดมาครับ BBL เป็นแนวโน้มขาลงแท่งราคาเปลี่ยนสี จากสีเขียวเป็นสีแดงแบบนี้ ยอมขายออกนะครับ แนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้านอ่าผมต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น ให้เขากลายเป็นแนวต้านใช่ไหม แนวต้าน หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะ ถัดมา AOT เป็นแนวโน้มไซด์เวย์อยู่ในกรอบหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ถึงหกสิบห้าบาท ยี่สิบห้าสตางค์นะตัวนี้ก็ อย่าให้หลุดหกสิบสองบาทห้าสิบนะ BTS โอ้ยหลุด อืมมันเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าเป็นแนวโน้มขาลงไม่ควรมี หุ้นเลยนะครับถ้าจะลุ้นว่ารับได้ไหมรอดูบริเวณสี่บาทหกสิบสตางค์นะ แนวต้านอยู่ที่ห้าบาทสี่สิบนะครับ เอ้ย ITD ทำไมเป็นเงี้ย เมื่อเช้ายังบวกเยอะอยู่เลยนะ โอ้โห แบบนี้นี่หลอกผู้คนไปติดข้างบนยอดดอยหรือเปล่าเนี่ย ITD What happened โอ้โห นี่ไปปล่อยเกาะข้างบนเลยเหรอ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไม่ทำกันแบบนี้เนี่ย นะครับ โอ้โห อ่ะ ต้องลุ้นนะ ต้องลุ้นนะ สำหรับเจ้าตัว ITD นะครับ หืม ใครไล่ซื้อตอนเช้านี่ เอาเรื่องไง อ่ะ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบสี่สตางค์นะครับ แนวรับอยู่ที่ อุ้ย เดี๋ยว ต้องเลื่อนแนวรับลงมา แนวรับอยู่ที่ เก้าสิบ สตางค์นะ เก้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวถัดมา อ่า โอ้โห COCOCO new high เป็นที่เรียบร้อยนะครับ new high เป็นที่เรียบร้อยนะ คราวนี้เขาจะไปไหน เขาจะไปไหนเราต้องใช้ฟิโบแล้วล่ะ ในการช่วยตีนะ อืม แนวต้านถัดไป ลงมาก่อน <coughs> แนวต้านถัดไปนะครับ COCOCO ก็ สิบเอ็ดบาทหกสิบ ผ่านไปได้ก็ตรงนี้ สิบสองบาทเก้าสิบ นะ ใครที่มีก็ถือต่อไป JTS จ้า JTS จ้า ฉันกลับมาแล้วจ้ะ นะครับ โอ้โห JTS กลับมานะครับ ใครที่มีหุ้นก็ถือถัด ถือต่อไปนะ แนวต้านถัดไปคือ หนึ่งร้อย นะ สำหรับเจ้าตัว JTS นะครับ แนวต้านถัดไปคือ หนึ่งร้อย นะ ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปนะครับ ซึ่งพวกเราก็มีอยู่แล้วนะ คนที่อยู่ในสมาชิกกลุ่มหุ้นซิกนะครับ ตัวถัดมา Advance Advance เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ตอนนี้หลุด หลุดละ หลุดแนวรับที่ สองร้อยหก บาทนะครับ แนวรับถัดไปที่เขาจะลงไปทดสอบก็คือ สองร้อย นะ และตัวสุดท้ายครับวันนี้ ทรอูทรู ทรอูทรู นะ ทรูก็มีโอกาสขึ้นไปนะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะ ใครที่มีหุ้นนะครับ ใครที่มีหุ้นวาง stop loss ไว้ที่โลนี้ หกบาทแปดสิบ นะ สำหรับใครที่มีหุ้นแล้วนะก็วาง stop loss ไว้ที่ หกบาทแปดสิบ นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ วันที่ เก้า วันที่ สิบ นี้เรามีสอนนะ รายละเอียดสอบถามได้ทาง ไลน์ sacoollada สอง นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ไว้ให้ใต้ description นะ วันนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ